สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพากินข้าวกับซุปบะเขือจ้ะ ซุปบะเขือใส่ปลาทู มาเด้อจ้า มาตุ๋ยนำกัน <laughs> มีส้มผักนำ ส้มผักคั้นเอง แตงกวา แล้วก็ของปิ้งของย่าง ปลาทู ตับไก่ ปลาแห้ง อันนี้ของพ่อกับลูกกินไปมื้อเช้าจ้า อันแม่หัวแต่ได้เฮ็ดหัวแต่ได้กิน <laughs> มาเด้อจ้ากินนำกันข้าวเหนียวคุย ซุปบะเขือ อ่าแซ่บๆจ้า ส้มผัก ส้มผักรอบนี้ได้กินโดนครับ คั้นแล้วใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ มันน่าจะกินโดน อันนี้ก็จะเป็นพ่อกับลูกกินไว้แล้วมื้อเช้า ของกินง่ายๆตอนเช้า แม่บ่ทันมีเวลาเฮ็ดให้ อันนี้ก็ปิ้งซื้อมาจากร้านค้า อืมเสียดายเนาะ <laughs> ปิ้งตับ หมูแห้ง งาดำเนาะแสงหาลางมื้อก็งามลางมื้อก็ผู้ร้าย อืมคำใหญ่ๆไปเลย อืมน้องว่า <laughs> ขนาดกินอยู่ในบ้าน ยังมีแมงวันบินเข้ามาอยู่ เปิดประตูไว้อะมันได้กินเนาะจ้ะ อืมไปนำหาบักม่วงมาตำใส่ปลาเนี่ย บ่มีเลยมื้อนี้ อืม อืม <laughs> แซ่บหลายจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า